ฮัลโหลก็สวัสดีนะครับ ก็มาเจอกับช่อง หนึ่งสองสาม เอฟ เอฟ วาย แซด นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับด่านทดลองกับเกมวันพันแมนนะครับ ผมจะมาผ่านด่านโบลอสผมจัดทีมไว้แบบแบบนี้แล้วครับ มา สู้กัน มาพยาอยู่ไปต่อไป โบลอสเตะมาครับ บิสคิงผมจะตายหรือไม่โอ้ยตายแน่นอนครับโอ้โหผมว่าแล้วครับ อืม โอ้โห ทำแบบนี้ไม่ดีเลย กระดูกหักครับ เมซากาดอืม ไอ้ไอ้นี่ติดคีติดกระดูกหักติดไฟด้วยครับ เมลสกัด เจ็บทั้งเบิด แต่โชค แต่โชคดีนะเมลสกัด เมลสกัดไม่ได้ติดกดก่อน ถ้าติดกดก่อนเนี่ยผมว่าตาย กระดูกหักเลยครับ กี่ตัว โอ้โห แค่ สองตัว เมลสกัดกับไอ้เนี่ยนะไอ้หอยเม่น ไอ้ไอ้คล้ายๆคือพอกกุ้งอะ ไปครับ โอ้ อื้อหือพูดอะไรนักหนาวะ นกหู มา ผมว่าผมไปแน่นอนว่ะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆคุยกันก็ได้เพื่อน ค่อยๆคุยกัน โอ้ยอุ้ยทีมผมแตกหนึ่งแน่นอนครับ อ้าวอ้าว บุ้มบุ้ม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สามารถครับ มาไป โอ้โห โอ้โห ผมตายแน่นอนว่ะ ไม่รอดแน่นอนว่ะ ใจเย็นเพื่อน ค่อยคุยกัน ค่อยๆคุยกัน อือ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห สี่หมัด โอ้ย เอออะ